กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ เรียนท่านสมาชิก วุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญในฐานะประธาน คณะอนุกรรมาธิการด้านการคมนาคมทางบกทางรางทางรางนะครับต้องขอขอบคุณท่าน พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ ท่านประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภานะครับที่ได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการการคมนาคมทางบกทางราง นะครับได้จัดทำรายงานและศึกษา แนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของประเทศไทย นะครับและกับประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งได้บรรจุในระเบียบวาระการประชุมครั้งนี้แล้วนะครับ ตามที่ท่านประธานพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการได้กล่าวถึง ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับและก็นโยบายรัฐบาล นะครับรวมถึงการเชื่อมโยงการขนส่ง ของประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะครับการเพิ่มปริมาณสินค้า นะครับการขนส่งสินค้าทางรางและทางบกซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับดังนั้นเอง ตามที่ท่านได้ทราบมาแล้วนะครับว่ารัฐบาลมีนโยบายในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับและก็การขนส่งสินค้าของประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ ด้านโครงสร้างทางบกทางรางเพื่อเชื่อมโยงกับการขนส่งสินค้าหลายรูปแบบลดต้นทุนในการขนส่งสินค้า นะครับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศรวมทั้งถึงการพัฒนา ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งโลจิสติกส์นะครับของภูมิภาค ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางการค้าและการบริการโดยเฉพาะ การเชื่อมโยงกับการขนส่งระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียซึ่งมี ปริมาณ นักท่องเที่ยว และปริมาณการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังพบปัญหา การเชื่อมต่อการขนส่งระหว่างไทยมาเลเซียทั้งทางบกและทางราง ทั้งปัญหาการก่อสร้างด่านสะเดาแห่งที่หนึ่ง แห่งใหม่นะครับซึ่งสร้างเสร็จแล้วยังไม่สามารถเชื่อมโยง ต่อได้นะครับหรือปัญหาเรื่องข้อกฎหมายและความร่วมมือระหว่างประเทศ ตลอดจนความล่าช้าในการเชื่อมโยงระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยโดยเฉพาะช่วง หาดใหญ่ประดังเบซานะครับซึ่งเป็น single track อยู่นะครับรวมทั้งถึงสถานีขนถ่ายสินค้านะครับจะเป็น ซี วาย ก็ดีหรือ ไอ ซี ดี ก็ดีนะครับที่การขนถ่ายสินค้าทางรางบริเวณด่านไทยมาเลเซียที่ประดังเบซา ซึ่งตลอดจนอุปสรรคการขนส่งสินค้าระหว่างไทยมาเลเซีย อยู่หลายประเด็นดังนั้น จากปัญหาดังกล่าวนะครับคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา จึงมีภารกิจในการติดตามและเสนอแนะ เร่งรัดและกับปฏิรูปประเทศนะครับให้สำเร็จผล โดยที่ท่านพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการนะครับจึงได้ตั้งคณะทำงาน พิจารณาติดตามการเชื่อมโยงระบบขนส่งสินค้าทางบกและทางรางระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียขึ้น เพื่อนำเสนอข้อมูลและสาระสำคัญแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป การศึกษา ดังกล่าวนะครับได้ใช้วิธีการศึกษาเชิงคุณภาพจากภาครัฐและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชน ได้ทำการศึกษาวันนี้ได้ทำการศึกษาสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมจึงขอเรียนเชิญทางดรสุนทรผจญนะครับที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภานะครับจะได้นำเสนอรายละเอียดผลการศึกษาให้กับ ทุกท่านในที่ประชุมต่อไปครับขอบคุณครับ